เปิดไปไปไกลไปนะคุณโก้ ตรงนี้เราให้ผู้สาประตูนครสวรรค์เนี่ยไปอย่างก็แน่เนี่ยรับเข้าซองเลยตรงนี้ยังไม่พลาดนะยังไม่พลาดนครสวรรค์เปิดขึ้นมาพิโลกลงไปออกไปทางนั้นกับตาย
ควอเตอร์ที่สอง
26
ควอเตอร์ที่สองใช่ไหมเนี่ย
ควอเตอร์ที่2นะครับเหลืออีก1ควอเตอร์
เมื่อกี้แบตหมดนะควอเตอร์ที่สองนครสวรรค์สีฟ้าสีขาวพิษณุโลก
นครสวรรค์จะได้ทุบบอลที่ว่า เปิดบอลนครสวรรค์จะทุบบอลที่ว่า เป็นมานครสวรรค์เติมเกมขึ้นมาสองคนไหลขึ้นมานครสวรรค์มองดูวางบอลวางมาหน้าประตูนครสวรรค์ตกหมักอะไรที่จะโดนตัดมาไม่ได้ไปทางด้านซ้ายนครสวรรค์ของบอลยังไม่มีจังหวะโยนเปิดโยนมาหน้าประตูโอ้โห สายออกหลังไป ครับบอลการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง ควอเตอร์ที่2ครับยังทำสกอร์กันไม่ได้ครับเดี๋ยวก็ ให้นักกีฬาได้ดื่มน้ำครับวางแผนการเล่นกันใหม่ในครึ่งเวลาควอเตอร์ที่3ครับ การจัดการแข่งขัน ฟุตบอลลีกภาคเหนือตอนล่างนะครับทีมงานผู้จัดของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับท่าน อาจารย์สมวุฒิจงมีความสุขท่านสจกมลสิงห์เมือง ครับแล้วก็ ฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนและท่านผู้มีเกียรติของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็ที่ร่วมด้วยช่วยกันจัดการแข่งขันในครั้งนี้เป็นอย่างดีครับและทางท่าน พันตำรวจเอกปัญญาสุขเองครับรองผู้บังคับการจังหวัด กำแพงเพชรก็จะฝาก ขอบคุณนักฟุตบอลกองเชียร์และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันจัดการแข่งขันในครั้งนี้ในนามของจังหวัดกำแพงเพชรครับถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่เรามาร่วมกัน จัดการแข่งขันครับถือว่า เป็นศักดิ์เป็นสีของจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็ขอบคุณไปยังผู้จัดการทีมฟุตบอลทุกทีมทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตากจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ครับแล้วก็นักกีฬาของจังหวัดกำแพงเพชรครับ ครับสุขภาพดีไม่มีขายนั่นคือสัจธรรมนะครับถือว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นครับถ้าร่างกายเราแข็งแรงนั้น ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนั้นก็ อยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับก็นั้นก็ฝากไปยังนักกีฬาทุกท่านครับที่มาทำการแข่งขันในครั้งนี้ ฝากขอบคุณมาณโอกาสนี้ เดี๋ยวในเดือนหน้าก็ผมจะแจ้งให้ทราบนะครับว่าเราจะไปทำการแข่งขันที่จังหวัดไหนต่อไปครับถือว่าเป็นศักดิ์เป็นสีของทุกจังหวัดครับที่ร่วมกันทำการแข่งขันในครั้งนี้ครับถือว่าเป็นโอกาสดีครับของนักกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับและก็ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่
ทุกทีม 1,500ด้วยนะฮะ1,500
ครับ
ทีมนะที่ยังไม่จ่าย
ก็ได้ยินเสียงกระซิบทุกทีม1,500เลยนะครับ และอะไรบ้างไม่รู้ผมก็บอกตามเลยนะบอกทุกทีมก็ขอความกรุณา1,500ด้วย
ที
ผมแจ้งเลยนะ
มที่พูดด้วยทีมพูดด้วย
ทีมนี้พูดด้วย พูดก่อนหรือพูดหลังผมพูดที่หลังนะอาจารย์ ครับก็ต้องฝากขอบคุณว่าสมัยก่อนนั้นถ้าอาวุโสจะไม่ค่อยมีครับพอมายุคหลังๆนั้นมีบอลรายการฟุตบอลสโมสรใหญ่ๆนั้นก็จะมีการแข่งขันทำให้เกี่ยวกับการกีฬาฟุตบอลนั้นบูมขึ้นมา
ขอรายชื่อคู่ต่อไปนี้ด้วยรายชื่อ
ครับนครสวรรค์พิษณุโลกครับรุ่น คู่ต่อไปนะฮะ9 60ทางผู้จัดขอรายชื่อด้วยนะครับนครสวรรค์พิษณุโลกขอให้ส่งรายชื่อมาด้วยนะครับ
รุ่นเท่าไหร่โซนอายุ
แล้วก็แจ้งโซนอายุมาด้วย
คู่ต่อไปเนี่ย
คู่ต่อไปพบกันระหว่างพิษณุโลกกับนครสวรรค์นะครับ
นครสวรรค์ ขอรายชื่อ
ในโซน59 60ครับ ครับในระยะหลังนั่นเป็นกีฬาอาชีพหลายประเภทครับไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลฟุตบอลแบดมินตัน กอล์ฟหรือว่า หลายๆประเภทหรือว่ามวยเพราะนั้นบรรดาลูกหลานทุกพี่น้องก็มีโอกาสดีนะครับถือว่าถ้าเป็นนักกีฬาที่มีระดับฝีไม้ลายมือดีไปอยู่ในสโมสรดังๆเป็นนักกีฬาอาชีพก็ถือว่าจะสร้างรายได้มหาศาลนะถือว่าเป็นโอกาสดีของเยาวชนน้องๆรุ่นหลังๆนะครับถือว่าเป็น